จากรายละเอียดของ The Reporter นะครับ คุณกัณวีร์ สืบแสงนะครับเข้าไป ลงไปพื้นที่ ที่เซเว่นที่โดนระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาถล่มจนมีชาวบ้านเสียชีวิตถึงเจ็ดคน ครับ นี่ เหตุการณ์เกิดขึ้นมาหลายวันแล้วเราเพิ่งเห็นในส่วนของ เอ็น จี โอ ฝั่งไทยขยับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยนะครับ ก็คือ พรรคประชาชนนั้นเงียบกริบเลยนะครับ ถึงแม้คุณพรรคของคุณจะวางตนเป็นปฏิปักษ์หรือฝ่ายตรงข้ามกับ กองทัพนะครับแต่ประชาชนน่ะ ผมอยากจะพูดได้เลยว่าคนหนุ่มสาวที่อยู่โซนฝั่ง อีสานฝั่งตะวันออกนั้นเลือกพรรคประชาชนจำนวนมากนะครับ ถึงแม้ คนเหล่านี้ที่เป็นผู้อพยพจากภัยสงครามอ่ะเขาไม่ได้ออกมาพูดแต่ผมรู้สึกนะครับ ว่าตลอดระยะเวลาที่ พรรคประชาชน ให้พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพม่าเอ่ยชนกลุ่มน้อยต่างๆอุยกูก็ดีเวลาเกิดเหตุเนี่ยถึงกับหลั่งน้ำตาร้องไห้เสียใจ พม่ามาอยู่ที่ประเทศไทยทำนู่นทำนี่มีสสออกรับแทน หลั่งน้ำตาดราม่าหรืออาจจะเป็นเพราะคนไทยเหล่านี้มันไม่อินเตอร์ครับมันไม่นานาชาติมันไม่มีความรู้สึกว่า international อันนี้ที่เกิดเหตุเป็นคนอีสานแล้วโดนทางกัมพูชาถล่ม นะครับคุณกัณวีร์ออกไปที่พื้นที่ที่เกิดเหตุโอเคตอนนี้เริ่มขยับก็น่าชื่นชม แต่สิ่งที่ไม่ได้ยินเลยนะครับ คุณอย่าลืมนะครับพรรคประชาชนคุณเป็นของประชาชนเขาเลือกคุณมามากมายโดยเฉพาะลูกหลานของผู้อพยพจากภัยสงครามนั้นน่ะ เขาเป็นฐานเสียงของคุณนะครับ